สวัสดีครับพี่น้องครับ มาหอดแล้วครับผม สถานที่วันนี้รู้สึกว่าจะไงพอสมควรเลยนะฮะ ไงไหมครับคุณครับ ไงไหมครับ
ไงแห้งเลย
ไงแห้งเลยใช่ไหม สุดยอดมากเลยครับ ได้แตงโมเหรอครับเนี่ยโอ้โหอ๋อจากพวกนี้เนี่ยตื่นขึ้นมาก็ให้กันแล้วเนาะเออ เป็นจังไดก็ตื่นขึ้นมาก็ให้กันแล้วเนาะ
แม่ก็ต้องรักแพงกันตัว
เออพ่อกับลูกมันต้องรักแพงกันดิ
มุ่งสู่18ล้าน
<laughs>
18ล้าน
เออ
มันสิถอยขึ้นมายังอ่ะคือบ่บอกมันเดินขึ้นหน้าขึ้นไป
นี่เรากำลังรวม
ถ้ากันเขาแน่แน่นี่แม่ทางเขายืนตามด่าเขาดิ
เขาสะกิด
หกล้อมาบ่หกล้อมา
โอ้เราจะไปจอดเราไปจอดก็ไปวัดถึงแล้วถึงแล้วเออไปพุ่นละเอ้ยไปพุ่นละ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเรากำลังจะรวมตัว
รวมตัวเพื่อแน่
ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ส่งใครเหรอสีสันมันนะขึ้นมาหลายเติบแล้ว
ดูโตแล้วมาเศร้าแล้ว
เออส่งใครเหรอส่งใครเหรอ
ได้ปากคนไหนล่ะ
แน่เอาตีปากคนไหนเหรอนะลองตีโซ่มันกันนะเฮ้ย
ไปตรงไปตรงไป
เออ
อาบน้ำไปดิ
ว่าแต่ว่าคือยังซุ่มไปตีกรอบบ่
ฮะ
ซุ่มเนี่ยมันไปตีกรอบน้ำมัน
แคดดี้หมดอายุ
จะว่าบ่
แต่ว่าไปเถียงลำบากงานเขาเนี่ยแหม
ฮะ
มันทุกข้อ
มันทุ่มหมุกพะนะวะ
ไปเถียงอย่างดีอีพ่อจะบ่ไปเบิ่งคลิปไปบอกให้เขาตีเส้นเวที
ไปเถียงลำเลย
ไอ้
มันคนละบ้านเนาะสู่
ไปบอกว่าเขาจะไปตีเส้นของเวที
คณะใดล่ะมาแรงอยู่หัน
มืออื่นรัตนศิลป์
มืออื่นรัตนศิลป์
โอ้มันก็จะไปล่ำวงเก่ามันตัว
มันจะกลับบ้านตน
บ้างสิล่ะ อันพ่อจ๋า
กลับบ้านเก่าแล้วครับ
อันเดี๋ยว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 อันเพิ่นกำลังงงเนาะเพิ่นกำลังตื่นเต้นเพิ่นก็ตื่นเต้นเพราะเพิ่นล่ะจะภาพก็ได้เดี๋ยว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 อันจังใดลูกว่าซั่นมาจังใดมานำหมอลำค่ะก็เลยว่าสิ
เออ
อันเวทีนี่สิตั้งหันหน้าไปทางใดคะ
เออ
ลืมบอกจุในหันหน้าไปวัดพี่ละลูกหันหน้าไปทางพี่ไปซั่นเอาอีพ่อตีเส้นเวทีไปไปค่ะ
เออ
อัน
ดีดีเขาบอกไปน้ำเนาะ
คือแต่อยากอายคนเนาะ
แต่ยังอายคนดีเลย
แต่บอกสู้ฟังก็อยากอายเพื่อแห้งเลย
แม่นเอาว่าต่อ
ตีเส้นเวทีอันไปเลยมาเพิ่นก็เลยเฮ็ดหนังเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวอันพ่อไปบอกกับกรรมการมันวัดกันนะลูกเด้อว่าซั่นอันแต่ว่ามื้อนี้มันมีหมอลำบ่ลูก
แล้วก็บ่มั่นใจเลยเนาะ
ถ้าเหมารถไปบวงสรวง
บ่
อืมเพราะว่าเขาบวงสรวงรถ
บ้านนี้เราว่าจังไดบัดนี้ มันมีหมอลำติโลกแล้วว่าจังไดบัดนี้
เราไปฮอดพิธีเขาเริ่มแล้วก็เจ้าของไปจอดอยู่ในวงสายสิญจน์เขาแหม
เราได้ไปถามผู้อื่นบ่บัดนี้
อ่า
พ่อใหญ่บอกจอดรถเนี่ยไปเอิ้นเรามาเพราะว่าหลานน่ะบอกพ่อใหญ่จอดรถกันมาหลามาลำ
เออ
พ่อใหญ่จอดรถก็ไปลำไปนำพ่อใหญ่กรรมการวัดมาล่ะ
อ่ายิ่งใหญ่เลยตัวนี้แม่
ใหญ่
น่ะ
จริงจัง จริงจังเลยดิอีหลี บ่ได้สิมาพื้น
อืม
ลูกอย่าไปเสียอีสิริมันพาคนหลงมานี่หลายเที่ยแล้วเถอะพะนะ
อืมโอ้แต่ว่าบอกเพิ่นอยืนมาว่าอันหลง
เขาเจ้า แม่บ่ได้บอกว่าหลง
ว่าอ่อยมาเลย
สิริน่ะมันปากไว้หันโรงเรียนบ้านไทรไทรงามพะนะ
อืม เออ
ก็คลิกไทรงามมันก็ตรงซีรีส์ไปเลย
แม่นก็ไปหันแล้ว
หาเลยหาเฮ็ดหาทำแอกอายคน
ทนายเนาะ ไปเฮาบัด พูดนะครับบื้ย
บรรยากาศตอนนี้นะคะ รถลำโพงบ้านเราใช่ไหมคะ
มั่วเลยอ่ะ แทบช็อกไม่น่าเชื่อว่าการจะทำอย่างนี้กับ
ไม่ยังหัน ยังคือ
ไม่อยากเชื่อ
เอา
บ่แม่
ศิวดลโดนไอ้กันใจ
โอ้ยเบิ่งรถเขาแน่
โอ้ยเต็มอยู่โอ้
โอ้
เอ
ย
อเสียดำเบิดเอ้ย
เอากล่องมามึงดู
เออ
โอ้ย
แทบช็อกแทบช็อก
แทบช็อกมาสิวดล
แทบช็อก
เกือบเป็นลมล้มรถไทย
เลขออกมือแรก
เสื้อ
ปันปัน
นี่นะคะ
เลขมาแรกห้อยนา
เสื้ออุตส่าห์ซื้อมาจากต่างประเทศเปื้อนหมดเลย
ใครแน่นะ มึงนี่เขาไปยืนเรื่องเนี่ยเนาะ
แทบช็อก
แทบช็อก
อีหยังก็แทบช็อก
ปืดปาดปูดวัดแทบไม่น่าเชื่อว่าผีกองก่อยจะออกจากป่า
เอาจะยกจะยกไร
แทบช็อกยกมาแล้วดำวืบเลยโอ้ย
ทั้งดำทั้งเบี้ยวไหม
ชอบเบิด พี่น้องหนูบอกแล้วใหญ่แล้วมากันแล้วมาแล้วเป็นตลก
เบี้ยวแล้วไหม
แล้วบอกว่าเราสิเป็นพรีเซนเตอร์ให้เจ้าอยู่
แทบช็อก
เจ้าจะเปิดบริษัทยารีเพย์เด้
ไอ้หูจับคือแดง
นอนทับหัวกัน
ยารีแพ้
โอ้ยายมียุ่มล่ะ
โอ้ย
นอนแข้งข้างนี้ไหม
ยุ่มบ่ไว้ดอกรุ่นนี่สายยึดมันขาดแล้ว ไป ลองได้เป็นบ่ เจิดเลิศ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 
ไปครับ
อยากอายว่าสันเกิดว่าหัวไปก่อน ไอ้ข่อยอยากอายเจ้าภาพว่าสันแต่ว่าข่อยหัวไป
เออบ่เป็นหยังดอก
ข่อยอยากอายว่าสันข่อยก็โอ๊ย
คือไปคือคัก
กลมกลืน
คือแบบแห้งเลยล่ะ
อีหลี
ถ้าแม่นอยู่แถวสนามกอล์ฟอะก็ว่าแม่นคักๆนั่นล่ะ
แคดดี้ปลดประจำการ
อืมพูดน่ะพี่น้องเบิ่งใส่ข่อยเนี่ย แม่นมันเขาเจ้ามาผิดสนามติคือจังได
เอาได้กอบแบบไหน
อืม อุ้ย ใส่หมวกแหน่กางเกงรองเท้าเสื้อแหน่
แขกอยู่ โมเมน
มัดผมแหน่โอ้ยใส่แว่นล็อกแว่นคือยัง
แคดดี้ถาแขกแขกบ่เอิ้นเพราะเทื่อแหม
รถไฟฟ้าบ่มีบ่ฮื้ออันหม้อง
บ่ได้
บ่
นั่งแล้วก็ตูด
ออกรอบ
มีซาเล้งไง
ปอมแปมบ่ได้ออกรอบ
อืม
ไม่ไฟเอิ้นออก
อืม
พี่น้อง
ไปเก็บลูกก็บ่ได้ตาบ่ดี
ได้หยังกินเนาะ
แต่ก่อน
สวัสดีครับโอ้ คุณนะแนวกินแนวอยากเขาเจ้า
รจนามันลงเพอเห็นชายงามเหลืองอาราม
อย่าว่าเถอะนี่บ่รจนา
ออดิชั่นนี่เขา
คิดถึงอยู่จังเลย
แน่ <laughs> มาออกกติ แทบช็อก
แล้วออดิชั่นเหมือนทุกคนนี่นี่
โอ้ยอยากกินน้ำเย็นกับท่านไหนกล้ากินโอ้ยตายซื้อย่ำไหนไม่ได้ มื้อนี้ก็คาดว่าสิ อันนี้อีกเรื่องมึงจากสภาพพื้นดินแล้วนี่ ไงทวนๆแน่นอนครับ
ไม่ใช่ดารา
วันนี้ซ้อมรำค่ะแม่
แทบช็อก
แทบช็อกรถพระมาแต่หัววัน
ไม่มันผิดปกติ
ใช่แทบช็อกรถพระ
เขาซ้อมล่ำได้มื้อนี้เขาสิซ้อมล่ำ
รถพาเข้ามาแต่วันแต่แล้ว
เออก็มาแต่วันหลายวันแล้ว
เป็นเรื่องปกติ
อย่าลืมกลุ่มปิดกับพี่น้องคะมื้อนี้มีตลก ทั้งตลกทั้งหมอลำ
เดี๋ยวคือซื้อมือก็มี
ตลก
เต็นท์เขาอยู่ไสวะ เอาตามหาเต็นท์ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนฮะ ว้า เดี๋ยวโหเลี้ยงกัดโอ้บ่มีเฮาบ่มี ไม่ใช่ อันนี้ไดมอนด์
ดีใจสีฟ้าแดงไปเต้นไดมอนด์
เต็นท์สีฟ้าก็สิเป็น บ่มีปะ
เจ้าภาพเป็นมากางเต็นท์ให้นอนนะคะ
เฮ้ย เอาก็ดีแท้ สภาพจะได้คือว่าดีครับ
ดีเจ้าภาพ
ห้องน้ำนี่เลย
น้ำยุ่งหัน
ห้องน้ำร้อยไร่ <coughs> เอาไม่เจอ ไม่เจอเลยนะฮะ เต็นท์เราเอาเสีย
ปกติจะบริยูฟังอีกอย่างนี้
พาเต้นแถบแดงเลย ปกตินะ พี่นะมันต้องอยู่ฝั่งทางพี่
ไหน
เต้นคอย
ครับพี่คุณจ้า
โอ้ย มันใจเดียว หนูเขิน โอ้ย
ไฟใหม่ปลาอ้อย
ฝันว่าไฟใหม่ปลาอ้อย
แม่
64
แต่ไปแก้ความฝันสุด
64ป้าดบ่องนอนแม่คือดีแท้ เฮ้ยจะแม่นเขาเจ้าเฮ็ด ใช้ห้องน้ำฮะนี่ โอ้นั่นติโอ้ยเฮ็ดห้องน้ำฮอด มีฮอดห้องน้ำที่ใช้ตันเต็นท์เฮาไหม นี่ โอ้ยังไม่กากโอ้นี่เด้เต็นท์เฮาน่ะ กำลังจะเริ่ม โอ้อีแม่สุภาพ คุณนะครับกำลังสิลงของเต็นท์ฮอดดีทวีศักดิ์ยังมาทันได้กลางนะครับเด้อ มาตะเว้นมื้อนี้มาตะเว้น นี่เด้ตำแหน่งของเรานะ ที่จะต้อง หากินข้าวกินน้ำกันนะครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ
ถึงเวลานั้นมันสิหูเองดอก